เอสเพรสโซ่ปั่นแก้ว สิบหก ออนซ์ กาแฟ สองช็อตค่ะ สูตรนี้เข้มข้นสำหรับคนไม่ชอบหวานค่ะ ใส่นมสด สาม ออนซ์ค่ะ ใส่น้ำแข็งลงไปตามด้วยกาแฟ สองช็อตและปั่นเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เอสเพรสโซ่ปั่น ดื่มแล้วสดชื่นเลยค่ะ